มารู้จัก เก้า ประเภทคำสั่งในการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นกัน สวัสดีค่ะ พบกับนาวในมาร์เม้าท์อีกแล้วนะคะ วันนี้น่าจะพาไปรู้จักกับ เก้า ประเภทคำสั่งในการส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นกันค่ะ ว่าจะเลือกยังไงให้โดนใจ และแต่ละคำสั่งเนี่ยเหมาะกับสถานการณ์แบบไหนนะคะ เราจะขอแบ่งทั้ง เก้า ประเภทคำสั่งนะคะ เป็น สี่ กลุ่มด้วยกัน เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนะคะ โดยนาวจะแบ่งเป็นดังนี้ค่ะ กลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มระบุราคาค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ เป็นกลุ่มราคาเปิดราคาปิด กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มราคาตลาดค่ะ กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มเงื่อนไขจำนวนหุ้นนะคะ โดยกลุ่มแรกนะคะ คือกลุ่มระบุราคาค่ะ หรือที่ประเภทคำสั่งที่เรียกว่า Limit อันนี้เนี่ยก็จะสามารถระบุราคาไปได้เลยว่าเราจะเอาราคาเท่าไหร่ ซึ่งเป็นคำสั่งที่นิยมมากกอไก่ล้านตัว เพราะว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยรู้ราคาต้นทุนที่แท้จริงได้ กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มราคาตลาดเปิดหรือราคาตลาดปิดนะคะ จะประกอบด้วยกันสองประเภทคำสั่งค่ะ คือ ATO at the open นะคะ จะใช้ตอนที่ตลาดสุ่มเปิดค่ะ แล้วก็ ATC นะคะ at the close จะใช้ตอนที่ตลาดสุ่มปิดค่ะ หากจะให้นาวเปรียบเทียบสองคำสั่งนี้เหมือนอะไรนะคะ นาวขอเปรียบเทียบเป็นไพ่โจ๊กเกอร์ค่ะ ไม่ได้ชวนเล่นการพนันแต่อย่างใดนะคะ จะเปรียบเทียบให้ฟังว่าเวลาที่ไพ่โจ๊กเกอร์เนี่ยค่ะ มันอยู่ในสำรับอะค่ะ เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าแต้มมันคือเท่าไหร่ แต่ว่าเวลาที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้เราชนะเกมไปค่ะ ซึ่งสองคำสั่งนี้เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าราคาที่เราจะได้เป็นราคาเท่าไหร่ เพราะมันจะเอาทุกราคาที่เป็นราคาที่เปิดหรือเป็นราคาที่ปิด แต่คนที่ใช้คำสั่งนี้อะค่ะ จะสนแค่ว่าออเดอร์ฉันต้อง match ด้วยความที่คำสั่งมันเป็นราคาอะไรก็ได้อะค่ะ ลำดับความสำคัญในตอนที่มันสุ่มเปิดหรือสุ่มปิดอยู่เนี่ย มันเลยมาเป็นอันดับแรก แต่อย่าลืมนะคะ ว่ายังไงเนี่ยเราก็ยังต้องไปต่อคิวกับคนที่เขาส่งคำสั่งแบบเดียวกันกับเราอยู่ดีค่ะ มันจะมีกรณีแบบนี้เหมือนกันนะคะ ที่ใช้คำสั่ง ATO หรือ ATC แล้วไม่ match มาดูตัวอย่างกันค่ะ สมมุติให้หุ้นตัวหนึ่งนะคะ ราคา ceiling อยู่ที่ สิบสาม บาท แล้วก็ราคาฟลอร์เนี่ยอยู่ที่ สิบ บาท เรามาดูฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อ ATO ก่อนนะคะ สมมุติมีข่าวดีเข้ามามากๆเลย แล้วทำให้คนเนี่ยอยากได้หุ้นตัวนี้มากๆ ก็ตั้งซื้อที่ราคา bid ใช่ไหม แต่ว่ามาดูฝั่ง offer ค่ะ ฝั่ง offer เนี่ยแทบจะไม่มีใครตั้งออเดอร์เลย มีคนตั้งออเดอร์ไว้แค่ สองร้อย หุ้นเอง ซึ่งมันไม่ได้ match ที่ราคา สิบสาม บาทนะคะ มันจะ match ที่ราคา ATO ค่ะ อย่างที่บอกว่ามันให้ความสำคัญกับ ATO ATC เป็นลำดับแรก แต่คนที่ ATO เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะ match ทั้งหมดนะคะ จะเป็นคนที่ ATO ที่ตั้ง สองร้อย หุ้นแรกเท่านั้น ฝั่งขายก็เหมือนกันเลยค่ะ สมมุติว่าตอนเย็นเนี่ย มีคนออกมาปฏิเสธข่าวว่าข่าวนั้นมันไม่จริง ทำให้นักลงทุนเนี่ยเทขายกันมาตึ้ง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 จนตลาดปิดปุ๊บ ก็ขายยังไม่หมดสักที ก็มาตั้งขายต่อ แต่ มีคนตั้งซื้อที่ bid เนี่ยอยู่แค่ สองร้อย หุ้นเอง เหมือนกันค่ะ คนที่จะ match ตอนปิดเนี่ยก็คือ
คนที่ตั้งขาย
ATC สองร้อย หุ้นแรกเท่านั้นค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มราคาตลาดค่ะ กลุ่มนี้นะคะ เราแค่ใส่จำนวนหุ้นที่เราต้องการซื้อหรือขายลงไปค่ะ แล้วเดี๋ยวระบบเนี่ยจะไปจัดการราคาตลาดที่ดีที่สุดมาให้เราเอง คำสั่งนี้นะคะจะใช้ได้เฉพาะตอนที่ตลาดเปิดแล้วเท่านั้นนะคะ มีด้วยกันสามประเภทคำสั่งค่ะ คำสั่งประเภทแรกนะคะคือ MP หรือ Special Market Order นะคะ ก็คือราคาตลาดแต่ถ้า match ไม่หมดเนี่ย ราคามันจะไปตั้งที่ราคาช่องถัดไปนะคะ ตัวอย่างก็คือถ้าสมมุติเราซื้อ ห้าร้อย หุ้น เราจะเห็นว่ามันจะ match ที่ราคา สิบห้าจุดหนึ่ง สามร้อย หุ้น สิบห้าจุดสอง หนึ่งร้อย หุ้น ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกส่วนที่เหลืออีก หนึ่งร้อย หุ้น จะตั้งที่ราคา สิบห้าจุดสาม นะคะ ประเภทคำสั่งที่สองนะคะ MP MKT หรือ Market Order นะคะ ก็จะคล้ายๆกับประเภทแบบ MP แบบแรกค่ะ จะแตกต่างกันตรงที่ถ้าสมมติ match ไม่หมดเนี่ย ราคาที่เหลือก็จะยกเลิกค่ะ ตัวอย่างก็คือ ห้าร้อย หุ้นเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะ match ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง สามร้อย หุ้น สิบห้าจุดสอง หนึ่งร้อย หุ้น ซึ่งส่วนอีก หนึ่งร้อย หุ้นที่เหลือจะถูกยกเลิกไปค่ะ ประเภทคำสั่งที่สามนะคะ MP MTL หรือ Market to Limit Order นะคะ จะจับคู่ราคาตลาดราคาเดียวนะคะ หากว่า match ไม่หมดเนี่ยให้ตั้งราคาตลาดที่ได้ค่ะ ตัวอย่างก็คือ ห้าร้อย หุ้นเหมือนเดิมนะคะ ก็คืออันนี้จะ match ที่ราคา สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ สามร้อย หุ้น ส่วนอีก สองร้อย หุ้นนะคะ จะไปตั้งรอที่ราคา สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ เหมือนกันค่ะ กลุ่มที่สี่ กลุ่มเงื่อนไขจำนวนหุ้นค่ะ มีด้วยกันทั้งสิ้น สาม ประเภทคำสั่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย คำสั่งแรกนะคะ คือคำสั่ง Iceberg ค่ะ ชื่อมันคือภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่า ใช่ค่ะ Iceberg เดียวกัน ก็คืออันนี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่เขาจะส่งคำสั่งหุ้นจำนวนมากๆ แล้วไม่อยากให้ใครเห็นออเดอร์นะคะ ระบบเนี่ยก็จะซอยคำสั่งย่อยให้เราค่ะ โดยมีเงื่อนไขนิดนึงค่ะ คือเราเนี่ยต้องส่งคำสั่งแบบ Limit Price และคำสั่งที่จะให้ซอยย่อยนะคะ ก็คือได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย คำสั่ง ถ้ารายการเนี่ยทำไม่ครบเนี่ยก็จะไม่มีการตั้งต่อให้โดยอัตโนมัตินะคะ หรือกรณีที่ตลาดขึ้น halt หรือขึ้นตัว H ในหลักทรัพย์นั้นนะคะ ก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติค่ะ ประเภทคำสั่งที่สองนะคะ FOK หรือ Fill or Kill อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการระบุราคาค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าจำนวนหุ้นไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย ฉันก็ไม่เอานะจ๊ะ อันนี้จะใช้ได้ตอนตลาดเปิดนะคะ แล้วก็จะใช้ได้เฉพาะกระดานหลักกับกระดานต่างประเทศเท่านั้นค่ะ คำสั่งประเภทที่ สาม IOC หรือ Immediately or Cancel นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการระบุราคาเหมือนกันค่ะ เป็นการจับคู่เลย แต่ถ้าสมมติว่าแมทไม่หมดเนี่ยคำสั่งที่เหลือก็จะถูกยกเลิกค่ะ ใช้ในตอนที่ตลาดเปิดในกระดานหลักแล้วก็กระดานต่างประเทศเท่านั้นเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ย่อยกันทันไหมคะ หวังว่าทุกคนจะเลือกส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นได้ตรงใจขึ้นนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นาวด้วยนะคะ วันนี้นาวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย